สบายดีพี่น้อง ข่อยสิมาซุปหน่อไม้กินแลงพี่น้องเอ้ย ข่อยต้มเรียบร้อยแล้ว ข่อยสิมาซุปกินก่อน บัดนี้เครื่องซุปของมันก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง อันนี้ใบมะขี้หูดใส่ให้มันหอมพี่น้องเอ้ย ใบมะขี้หูดนี่ใส่ให้มันหอม ก็มีผักแป้นพี่น้อง ผักแป้นนี่ งามๆเก็บจากสวนเลย เอาลงมาใส่นี่พี่น้องเอ้ย ซอยลงกับมือเลย ซุปใส่ใบผักแป้นเด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้สุดยอดแซ่บ ซอยผักแป้นลงไปใส่เลย จวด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 ลงใส่ ก็ตามด้วยมะนาวพี่น้อง ปาดลงไปใส่เลยมะนาว น้ำมะนาวใส่นัวๆแซ่บๆนะจ๊ะ ก็ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วตามลงไปเลย เสร็จเสร็จเสร็จ ก็ตามด้วยพริกป่นพี่น้อง พริกป่นลงไปใส่เลย บ่ใส่หลายมันเผ็ด กินมักเผ็ดหลอเอา ใส่นิดหนึ่ง ก็มาคลัวคั่วเคี่ยเข้ากัน ซุปหน่อไม้สไตล์แม่อาดพี่น้อง ใส่ใบผักแป้น โอ้ย สุดยอดแซ่บ ใส่ใบผักแพรว โอ้ย สุดยอดแซ่บพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้ อาหารบ้านนา กินบ่เปิดบ่นายพี่น้องเอ้ย ซิมรสชาติ อืม สุดยอดแซ่บ ใส่แม่ใหญ่ชูรสนิดๆ แม่ใหญ่ชูรสนิดหน่อย ว้าว แล้วก็บ่ส้มปานใดใส่มะนาวอีกนิดหน่อยพี่น้อง ปั่นมะนาวใส่ก่อนนิดน้อย โอเค บัดนี้โอเค มาเด้อพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้บ้านนาบ้านนาบ้านนาแซ่บๆนัวๆเฮา พี่น้องมาเด้อมาเด้อ เสิร์ฟได้ เสิร์ฟได้ นี่ ซุปหน่อไม้ กินยามใดก็บ่เปิดบ่หน่ายพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ กินยามใดก็แซ่บ โอ้ยสีไข่นี่เอาออก กินยามใดก็แซ่บแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้มอกหน่อไม้ สุดยอดอาหารบ้านเฮาพี่น้อง มามา ใส่ใบผักแป้นแซ่บๆนัวๆนำกันพี่น้องซุปหน่อไม้บ้านนาบ้านนอก มาเด้อมาเด้อมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนัวๆเป็นตาแซ่บนำข่อยอยู่บ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ไปแซ่บนำกันไปหม่ำนำกันเด้อพี่น้อง ขอบใจเด้อทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มาชมขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อพอมีกำลังใจสู้ต่อไปพี่น้อง มาหม่ำนำกันหม่ำนำกันพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่บ่ ว้าวไผไผอยากเผ็ดก็กัดบักเผ็ดรอเด้อพี่น้อง Thank you so much. Love love. Bye bye.